ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิวบอดี้ออยล์ตัวดังกันค่ะทุกคน ช่วงนี้หลายๆคนคือฮิตใช้บอดี้ออยล์มากๆนะทางเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปซื้อตามคนอื่นนะคะ พอซื้อมาใช้แล้วปรากฏว่าชอบนะทุกคนก็เลยจะมารีวิวให้ดูกัน วันนี้ที่ว่ากำลังจะมาพูดถึงก็คือตัวนี้เลยค่ะ น้องคนนี้คือ NEUTROGENA BODY OIL นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นออยล์บำรุงสำหรับทาผิวนะ แพ็กเกจก็จะมีความเป็นขวดพลาสติกยาวๆใสๆแบบนี้เลยนะ ว่าได้มาจากท็อปนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 400-500 เนี่ยแหละทุกคน เขามาในปริมาณ 250 ml มาลองดูเนื้อออยล์กันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะมีความเบาๆใสๆแล้วก็เกลี่ยง่ายแบบนี้เลยนะ แล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ทุกคนกลิ่นไม่ได้แรงมากนะ กลิ่นให้อารมณ์แอบโบราณโบราณนิดนึงนะคะ แต่ว่าชอบนะ มันเป็นกลิ่นที่เหมือนไทยๆดีอะทุกคน ทีนี้มาลองทาที่ผิวกันบ้างดีกว่านะคะ วิธีใช้ของวาก็คือวาจะใช้ตัวนี้ในช่วงเย็นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คือหลังจากอาบน้ำเสร็จตอนเย็นอะแล้วตัวยังมีความหมาดๆเปียกๆของน้ำอยู่อะวาก็จะลงตัวนี้ไปเลย วิธีนี้จะช่วยให้ออยล์อะซึมลงผิวของเราแล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้ที่ผิวเลยนะคะ เดี๋ยววาจะลองใช้เป็นสเปรย์น้ำแบบนี้นะ แล้วก็ฉีดลงไปให้เหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ทุกคน มันจะช่วยทำให้ผิวของเราอะดูดซับออยล์ได้ดีนะคะ วาก็จะลงไปแบบนี้เลยนะ มากหรือน้อยก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ทุกคน ถ้ามันมีน้ำบนผิวเหมือนตอนที่เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะทุกคน ว่าจะบอกว่ามันซึมลงผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะเปลี่ยนจากตัวออยล์อะเป็นสีขาวน้ำนมเบาๆด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าเวลาลงผิวที่มันมีน้ำอยู่ด้วยอะมันจะซึมลงผิวได้เร็วมากๆเลยนะคะ ผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เห็นไหมมันจะมีความแบบดูชุ่มชื้น ดูชุ่มฉ่ำดูเล่นแสง ผิวดูสุขภาพดีขึ้นมาเลยอะทุกคนเนี่ยข้างที่ทาแล้วนะคะ อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะ ข้างนี้ก็จะดูมีความแห้งๆใช่ไหมข้างนี้ก็คือผิวฉ่ำผิวดูมีสุขภาพดีเลยอะทุกคน คือตอนแรกอะว่าไม่กล้าใช้บอดี้ออยล์เพราะคิดว่ามันจะเหนียวใช่ไหมแต่พอมาใช้จริงๆ แล้วใช้เทคนิคที่ลงหลังจากอาบน้ำเสร็จอะทุกคน มันไม่ทิ้งความมันความเหนียวไว้ที่ผิวเลยนะคะ หรือถ้าใครชอบความเงาความฉ่ำก็คือสามารถลงตอนผิวแห้งได้ปกติเลยนะคะ มันจะทำให้ผิวดูฉ่ำขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวลงอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ นี่ว่าก็จะลงเป็นข้างที่ไม่ได้ฉีดน้ำลงไปนะคะ ก็คือมันสามารถใช้ได้หลายแบบอะทุกคนแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะใช้ผสมครีมที่เพื่อนๆทาตัวอยู่เป็นประจำก็ได้ พอทากับผิวที่ไม่ได้แบบมีน้ำก็จะให้ feel ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมมันจะมีความแอบฉ ฉ่ำๆเงาเงามากกว่าข้างที่วาฉีดน้ำลงไปให้เหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เห็นไหมความแตกต่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนใครชอบความเงาความฉ่ำก็คือทาตอนผิวแห้งได้ปกติเลยนะคะ มันก็จะทำให้ผิวดูเล่นแสง แล้วก็ดูชุ่มชื้นใสฉ่ำแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็เท่าที่วาใช้มาประมาณหนึ่งนะคะ รู้สึกได้เลยว่าเขาทำให้ผิววานุ่มขึ้นอ่ะทุกคน อันนี้เป็นความรู้สึกที่ชัดเจนมากๆเลยนะ หลังจากวาเริ่มใช้ตัวนี้รู้สึกว่าเวลาจับผิวอ่ะ มันจะมีความนุ่มๆ มีความเนียนๆ รู้สึกว่าผิวมันเนียนขึ้นอ่ะทุกคน เป็นอะไรที่ถูกใจมากๆเลยนะคะ และตัวนี้เขาเป็นออยล์ที่สกัดมาจากน้ำมันงานะคะ มันก็จะช่วยในการฟื้นบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน เหมาะกับผิวทุกประเภทเลยนะคะ ผิวมันผิวแห้งก็ใช้ได้นะ ใครกำลังมองหาบอดี้ออยล์เนื้อดีๆ บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักผิว NEUTROGENA BODY OIL ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าไปลองมากๆเลยนะคะ ว่าใช้แล้วชอบเพื่อนๆอาจจะใช้แล้วติดใจเหมือนกันก็ได้นะคะ ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อตามช่องทางออนไลน์หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าได้เลยนะ เพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ้างนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นที่สนใจตัวนี้อยู่จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะ แล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะ จะได้มารีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย